น้องทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila นะครับกับเกม New MiniBattle วันนี้ก็กิจกรรมมาใหม่นะครับ จะเป็นสัตว์ปีศาจล่านะฮะ เขาเรียกลงหมาหรือไม่งั้นก็ลงสัตว์นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้จำนวนเล่นฟรี ของผมตอนอันนี้ตัวเล็กนะมันให้เล่นแค่1ครั้งครับฟรี1ครั้ง จำนวนเหลือตั๋วท้าทายทุกวัน500ถึง500คือยังไงอ่ะจำนวนครั้งเหลือตั๋ว ท้าทาย500ครั้งเฮ้ย ก็คือลงได้ตลอดเลยเหรอวะเนี่ย500ครั้งบ้าเปล่าจำนวนครั้งการช่วยเหลือต่อสู้10ครั้งนะครับต่อวัน นะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นบั๊กอ่ะ งงๆอยู่โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องกิจกรรมกันก่อนก็ได้ครับส่วนเรื่องลงสัตว์นี้เพื่อนๆก็ไปหาลงกันเนาะนะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก กิจกรรมตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นพลอยลำลึกแต่พลอยลำลึกมานะครับกิจกรรมนะแต่ว่ามีให้แลกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับผมกิจกรรมก็ มาแล้วนะครับผมเป็นเติมครั้งเดียวอันนี้มันได้ เปิดได้ของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮมนะครับอีหัวหินอวยพรนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผม ขนนกนางฟ้าก็ไว้อัพปีกนะครับ smoke rune สีม่วง ไม่ใช่ smoke rune นะฮะ rune โชคสีม่วง ถุงอัญมณีคูณ3นะครับซึ่งอัญมณีนี่กิจแล้วเรามีเพียบเลยนะครับผมกล่องอาวุธคูณ3ก็มันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะลูกแก้วเวล5เองนะครับใครที่อยู่กิลดีๆก็ได้แล้วอ่ะลูกแก้วเวล5บอกเลยนะฮะได้ตลอดถ้าเขาวอลกิลนะ อันนี้ก็เปิดแล้วได้รับ หินอัพชั่นนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะหอรางวัลทุกวันอันนี้ เปิดแล้วจะได้รับหินอัปเกรดคุณภาพแบบสุ่ม8ชั้นหินอัปเกรดคุณภาพอ่ะหินอัปเกรดคุณภาพก็น่าจะเป็นหินเหนือกว่าสีส้มหรือเปล่าวะเฮ้ยยังไม่เคยเห็นนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่ว่ามันก็เอาไว้อัพอาวุธนะหรือเปล่าหินอัปเกรดเนี่ย หินอัปเกรดหินอัปเกรดนี่ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าเอาไว้อัพอาวุธหรือว่าเอาไว้อัพอะไรนะใครที่รู้สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะโอเคข้ามไปก่อนเรื่องนี้ ส่วนการเติม 7,500 ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ 7,500 นี่จะได้ปีกแล้วก็ได้ปืนคกเนาะ เฮ้ยปืนคกที่ไหนเล่า ปืนสิ้นเศษนรกนะครับผมปืนนรกนะครับ นี่ก็ login ต่อเนื่องทุกวันจะได้รับ คล้ายๆพลอยลุงพลอยน้ำเงินพลอยลำลึกนะครับพลอยลำลึกจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เราสามารถเอามาเปิดมาสลายได้นะครับ ขวามือด้านบนสุดนะครับ ขวามือด้านบนสุดพลอยลำลึก ทีนี้เราก็เอามาเปิดเห็นไหมครับ มันก็จะได้ของต่างๆมา ซึ่งมันยังเป็นของที่ยังไม่ได้ถูกชุบนะครับผมเราก็ต้องมาชุบนะครับ ถ้าเราอยากจะชุบได้อันไหนที่เราไม่ใช้เราก็สลายทิ้งได้นะครับ สลายทิ้งแล้วเราก็จะได้แต้มด้านบนมาอย่างนี้นะครับผม ซ้ายมือด้านบนนะครับ เป็นแต้มที่เราจะต้องเอามาชุบของที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับผมต้องบอกให้ละเอียดนะครับ เพราะว่ามือใหม่เนี่ยดูอยู่ แล้วก็คนที่เป็นมือใหม่อ่ะ ขอให้ดูให้จบคลิปนะครับ จะได้ดูเข้าใจเนาะบางทีในคลิปไหนก็ตามนะครับ ผมอาจจะพูดถึงเรื่องอื่นๆ มากมายก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าผมจะต้องพูดเรื่องกิจกรรมนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของบูมแมลงนะครับ ซึ่ง เติมครั้งเดียวนะครับ 3,600 เลยนะ ถึงจะได้เซ็ตมันมานะครับ ก็แพงๆอยู่นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ก็เติมครั้งเดียวนะครับ 648 เพชร ไม่รู้ว่าเติม 3,000 กว่าเพชรเมื่อกี้ จะได้รับอันนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วก็จะได้รับถุงข้างหน้าเมื่อกี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ซึ่งจะเป็นอันนี้นะฮะ ก็ต้องไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าแล้วเวลาเติมเนี่ยนะครับ โทรศัพท์ Android กับ iOS เนี่ยมันหักภาษีไม่เท่าเทียมกันนะครับผมนะ ก็พยายามสอบถามคนที่เขาเคยเติมจริง ๆ จังๆนะครับ แล้วก็แบบ ให้เขาดูให้นะครับผมนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมันไปหักเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่ได้ขึ้นมาก็ไอ้นี่กันอีกนะครับผมนะ แล้วผมก็ไม่สามารถจะบอกจำนวนได้ แต่บอกได้แค่ว่าไอ้เติมครั้งเดียวอันแรกอ่ะ325 บาทนะครับสำหรับ Android นะ โอเค อันนี้ก็เป็น เติมครั้งเดียวเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเติม ไปแล้วก็จะได้รับหมดอ่ะนะ จริงๆมันจี้จุดได้หรือเปล่าวะนะ บางทีมันก็ผิดพลาดนะครับ บางคนก็ผิดพลาด บางคนก็ไม่ได้ก็มีนะฮะ ก็ต้องไปดูกันด้วยนะ อันนี้ก็60 เพชรนะครับ ก็น่าจะได้รับหมดแหละ อันนี้ก็200 เพชร ส่วนอันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับ ว่ามันคืออะไรทีแรกนึกว่าเครื่องประดับ แล้วก็นึกว่ามันเป็นเศษเอาไว้อัพเครื่องประดับนะฮะ มันยังไม่เข้าใจอ่ะนะ ใครที่ จะแลกก็แลกดีๆนะครับผมนะ เพราะว่าตอนเนี้ยไอเนี้ยมันสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือมันเป็นหินพลังภายในที่ซึ่งจะต้องเอาไปอัพ skill นะครับ ตอนเปิด พลังระบบพลังภายในเลเวล 66 นะครับผม แล้วก็ไปต้องการที่จะเปิดระบบเกาะหรืออะไรได้นะครับ แล้วก็เปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปิดแบบเปิด skill แบบเต็มที่ได้ก็ต้องเลเวล 69ถึง70 นะครับ ที่ต้องไปไล่ quest ด่านจัดทีมเดินทางไกลเลเวล 66 ด้วยนะฮะ แล้วก็อันนี้มันไม่มีขายนะบอกก่อน มีแต่เติมอย่างเดียวนะครับผมนะ ก็กิจกรรมที่มาก็รีบๆนะครับ รีบๆจัดกันไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันสำหรับคนที่เวลกลางๆ หรือว่า แต่เลเวลน้อยๆก็ไม่จำเป็นหรอกนะผมว่า อันนี้มันคืออะไรอีกวะเนี่ย ผลภายในแก่งพบตลาดอ้าวอ่านแบบไม่เข้าใจด้วย ก็สามารถฝึกฝน โอ้อันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับ ผมไม่เคยใช้เลยนะฮะใครที่เคยใช้ก็ เอามาบอกกันได้นะ เข็มนี่ผมคิดว่ามันเอาไว้ใช้กับพลังภายในนะครับ ซึ่งฉีดให้ระบบเกาะหรือเปล่า หรือว่าอะไรสักอย่างเกี่ยวกับระบบภายในนะฮะซึ่งผมยังไม่เคยเห็นนะสำหรับใครที่เคยเห็นแล้วก็ออกมาบอกได้นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์หลาย ๆ อย่างนะครับผมนะ แต่น่าจะใช้เกี่ยวกับ พลังภายในแน่นอนเพราะดูจากชื่อแล้วนะครับ ก็ใครที่ต้องการเอาไปใส่เกาะระบบเกาะอะไรหรือเพิ่มพลังอะไรให้มันนะครับ ต่างๆ นานาก็สามารถ ซื้อแลกกันไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแห่งฝึกฝน พลังแห่งฝึกฝนคืออะไรอีกวะเนี่ย เพิ่มพัน พลังฝึกฝนให้กับตนเอง อ๋อ ก็ ผลแห่งพลังฝึกฝนเหรอ ผลแห่งพลังฝึกฝนนี่อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าครับ มันจะเป็นอันซ้ายมือเห็นไหมครับ อันล่างสุดนะครับ เนี่ย ถ้ากดใช้มันอาจจะเพิ่มพลังอะไรหรือเปล่าในตรงนี้ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าฝึกฝนอะก็มีทั้งซ้ายเนี่ยนะครับ มันบอกว่าฝึกฝนนะ มันไม่มีอันอื่นเลยที่ในระบบเกมจะบอกว่าฝึกฝนนะฮะ ส่วนอันอื่นก็เป็นระบบภายในระบบเมคอะไรเงี้ย ระบบเมคก็เป็นระบบหุ่นยนต์นะฮะ โอ้ อีเวนต์นี้มาเอาทำผมงงนะฮะ อันนี้น้ำทิพย์ไขกระดูก น้ำทิพย์สืบทอด น้ำทิพย์นี่เอาไว้ทำอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ ฮะ เรียนมาและคืนแต้มผลอะไรอ่ะ แล้วแบบ ผลพลัง ภายในกับตนเองนะครับ มันเอาไว้ รีหรือเปล่านะครับผมนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าไม่เอาไว้รีค่าพลังก็เอาไว้เพิ่มพลังอ่ะนะครับแต่ว่าเพิ่มพลังน่าจะเป็นเข็มแล้วแหละนะครับ แต่ส่วนรีนี่น่าจะเป็นอันนี้นะรีค่าพลังระบบเกาะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจจะมีนะครับผมนะอันนี้ผมต้องอธิบายไปแค่นี้ แต่ไม่อาจจะได้อธิบายเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว บอกผิดไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะไปเข้าใจผิดกันอีกนะครับ และอันนี้ก็เป็นเพจแลกลูกเต๋านะฮะซึ่งใครที่ชื่นชอบก็แลกได้เลย แต่ว่ามันเปลืองนะครับ แล้วมีกิจกรรมให้ทำอยู่นะครับก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นดาบนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็โอ้โหโคตรแพง ตอนนี้เป็นกิจกรรมของไอออนนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของปืนกลนะครับผม อันนี้เป็นชิ้นส่วนของปืนสายฟ้าหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ชิ้นส่วนของคล้ายๆปืนนรกอ่ะเหมือนปืนยิงฟ้าเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ <laughs> ผมจำไม่ค่อยได้ อันนี้เป็นชิ้นส่วนเศษชิ้นส่วนนะของไอออนนะฮะ มันไม่ใช่ว่าเป็นชิ้นส่วนนะฮะ พวกนี้ไม่ใช่ พวกนี้ไม่ใช่ชิ้นส่วนที่แท้จริงนะฮะ เป็นเศษชิ้นส่วนเอาไว้อัพนะครับ เอาไว้อัพเลเวลให้กับชิ้นส่วนอีกทีนึงนะ โอเคนะครับ ต่อมานี่นะครับผมก็จะมีฝึกฝนทหารเนาะให้ทำ อันนี้ก็เป็นพลอยน้ำเงินเมื่อกี้ที่เราใช้ไปนะครับ แล้วก็เป็นหิน อันนี้น่าจะไว้เครื่องในเครื่องศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งจะต้องมีอาวุธ S13 ก่อนนะ ถึงจะเปิดระบบเครื่องศักดิ์สิทธิ์ได้ แล้วก็น่าจะใช้พวกนี้เอาไว้อัพนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า อัพน่าจะเป็นอัพค่า status นะครับผมนะ อัพค่า status ของอาวุธอะนะฮะ มันจะต้องใช้หินพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้เพชรใช้อะไรไปอัพค่า status ก็แค่นั้นเองนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่จำได้นะครับ เพราะว่าเล่นตัวเล็กจนลืมเลยนะครับผม แล้วก็เล่นเกมอื่นนะจนลืมเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นคู่นะฮะ ใครที่แต่งงานก็อย่าลืมไปทำ quest แต่งงานด้วยนะครับ มันก็จะเพิ่มพลังให้เยอะเนาะ นี่ก็เป็น item อันนี้ก็เป็นรหัสโค้ดนะครับ ไม่ใช่ item มันยังไม่มีนะครับ กิจกรรมโค้ดมาให้แลกหรือหามาใส่นะครับ เพื่อจะแลกของรางวัลก็ยังไม่มีนะครับนี่ก็บอกไปหลายอย่างแล้วเนาะหลายรอบแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ลูกเต๋านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้มันก็จะให้เราหมุนนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ แล้วก็กล่องด้านบนนะครับ แถบบนนะครับจะมีกล่องอยู่ว่าถ้าใครเติมแล้วเปิดอ่ะจะได้อะไรบ้าง อันแรกนี่จะได้ห่อรางวัลสีม่วง ห่อรางวัลรูนสีม่วงนะครับ อันที่สองก็จะเป็นหุ่นยนต์เมกนะครับ ประมาณ4ดาวนะครับ กับม้านะครับผมเอาไว้ขี่แล้วกันเนาะ เพิ่มว่าความสุขให้ เอาแหวนนะครับ ก็ คือว่าเพิ่มแหวนอะเหมือน EP เหมือนความสุข ผมไม่รู้ว่าความสุขยังไงนะ แต่น่าจะเป็นเพิ่มพลังและเพิ่มแหวน เพิ่มเวลให้แหวนนะ อัพเร็วๆ อันนี้ก็เป็นหุ่นนะครับ 5 ดาวแล้วก็ปีก SP ปีกอันเนี้ยผมเคยจะทำเรื่องระบบปีกนะว่าควรต้องมีกันนะครับ ปีก SP เพราะว่าเวลาเราต่อสู้หรือเราไปลงบันไดฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราได้ turn ยิงก่อนนะครับ และเรื่องการสอนยิงเนี่ย step เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ค่อยได้ลงเลยนะครับ ซึ่งผมก็ step มั่วๆไปอยู่นะครับเพราะว่า ก็เอาที่ตัวเองเล่นนะครับผมนะไม่ได้ step โหดอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ต้องมีแพ้มีชนะกันบ้างเนาะบางทีเรา step โหดแล้ว แต่เขามีมังกร มีมังกรเป่าน้ำแข็งออก หรือว่าเขามีเติมเยอะพลังเราเขาเยอะกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็แพ้ได้อยู่ดีนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากเนาะ เปิดแล้วจะได้รับ rune สีแดง1อันนะครับ อันนี้ กล่องที่5แล้วนะ เอ้ยกล่องที่5แล้ว เอ้ยไม่ใช่อะไรวะกล่องที่3เหรออันนี้กล่องที่3อันนี้กล่องที่4อันนี้กล่องที่4นะครับอันนี้กล่องที่5นะครับผมก็จะได้รับสมุดเอาไว้อัพ status ของสัตว์ขี่นะครับ ก็เวลาเราอัพไปเนี่ยมันก็จะรีค่า status ให้ก็เลือกค่า status ที่มันเหมาะสมกับเรานะครับ อันนี้ก็เป็นอมตะนะครับเครื่องประดับอมตะที่หายากในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีในตัวเล็ก อันนี้ก็เป็นหุ่นเหมือนกันนะครับ5ดาว ต่อมานะครับเป็นอันสุดท้ายโอ้ก็จะมีประดับคำสาปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี ปีกที่ดีกว่าปีกเมื่อกี้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่ม 10 จุด แล้วก็เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 6% นะครับผมก็มันก็จะดีอยู่อ่ะ มันโหดอยู่แล้วนะครับ คงไม่มีใครได้หรอก แต่ละอีเวนต์ก็นะ มานี่แบบ ใช้เพชรบึ้มๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเคนะครับเนาะสัตว์ขี่ อันนี้ผมยังงงอยู่นะ500 ครั้งน่ะเฮ้ยถ้าลงได้จริงๆนี่แบบ นะ ลงคนเดียวได้500 ครั้งก็ โอ้ ตายแล้วตอนนี้เวลเท่าไหร่เนี่ยผมอ่ะ อันนี้ตัวเล็กเวล50จะ55แล้วพลัง101,000นะฮะ โอเค อันนี้ก็พลอยลำลึกที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ บนสุดขวามือนะฮะ ถ้าได้เราก็จะได้ไอเนี้ยเห็นไหมสีแดงๆมานะครับ สีแดงๆ อันนี้ก็เป็นพลอยน้ำเงิน อันนี้เป็นพลอยอะไรลืมชื่ออีกแล้วพลอยแดงแล้วกันเอาไป <laughs> ส่วนไอ้ลูกกลมๆสีแดงๆนี้ยังไม่เคยได้นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีกิจกรรมมาทีหลังนะ ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้มันยาวมากเกินไปแล้วนะครับ ผมไม่เข้าใจตรงไหนผมก็จะไม่พูดนะครับ แล้วก็ถ้าคนที่เขามีความรู้นะเดี๋ยวเขาจะมาตอบให้เอง หรืออะไรยังไงก็ว่ากันไป หรือว่าถ้าคุณสงสัยมากจริงๆเนี่ยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลจากเพื่อนๆมาให้นะครับ เพราะว่าผมมีกลุ่มเฟซมีกลุ่มไลน์เยอะแยะนะครับผมนะ ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย